สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว Vivo Electric Violin ของประเทศอังกฤษนะครับ ตัวนี้สวยงามเลย เรื่องไวโอลินไฟฟ้านี่เรานำเลย คือร้านเราเกี่ยวกับเรื่องไวโอลินเป็นหลัก คราวนี้ที่เห็นผมพูดใส่ไมค์เนี่ยพูดเพื่อให้มันดังไง จะได้ไม่ต้องไปเพิ่ม volume ตัวเนี้ยถ้าเราไม่มีระบบที่เป็น wireless นะ มันจะมีเสียง ground ดัง เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ เดี๋ยวขอวางไมค์ก่อนเอาตัวนี้ออก ตัวที่ผมใช้เนี่ยเขาเรียกว่าระบบ wireless อ่า ผมเปิด ได้ยินเสียงไหม อ่า เอาเอาเอากล้องเข้าไปใกล้ตู้ นี่คือถ้าเอาร่างกายแตะมันจะมีกาวมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลย รู้แล้วไอ้เนี่ยปัญหาเนี่ยคือมันต้องไปต่อกาว เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ที่แทนที่จะไปเสียบที่ตัวไวโอลิน เรามาเสียบผ่านระบบของ wireless นะครับ เพื่อให้ตัดระบบกาวมันออกแล้วดูนะ เสียบเข้าไป ไม่มีเสียงแล้วนะ เอาไมค์เข้ามาใกล้หน้าตู้ ไม่มีนะ มีแต่เสียงดีด ก็เลยแนะนำลูกค้านะครับ ให้ไปซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ ซึ่งจะไม่ต้องใช้สายอิสระเลยเดินหกเมตรเจ็ดเมตร บนเวทีเนี่ยสบาย ตัวนี้ตู้เนี่ยที่จะแนะนำให้ทางลูกค้ามีขนาด สองร้อย วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ อ่า หนึ่งร้อย วัตต์มีสาม channel ตัวนี้ที่ผมใส่ข้างบนเนี่ย ใส่แค่สอง channel นะครับ เดี๋ยวขอไมค์หน่อย พูดดัง ผมพูดใส่ไมค์เห็นไหมมันก็จะมีตัว reverb นี่เสียงหล่อ test test นะครับ พูดใส่ไมค์อันนี้เป็นไมค์สายนะ เวลาเราพูดใส่ เรายังสามารถเหลืออีกช่องหนึ่งใส่เปียโนได้สำหรับรุ่น สองร้อย วัตต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นรุ่น หนึ่งร้อย วัตต์ เราก็จะมีแค่ สอง ตัวสำหรับไวโอลินตัวหนึ่ง แล้วก็ ไมค์หนึ่งตัวสำหรับร้องเพลง แต่จริงๆก็ออกแบบให้สำหรับนักกีตาร์กับนักร้องนะครับ ก็คือร้องเพลงแล้วเล่นกีตาร์ด้วยกัน เดี๋ยวขออนุญาตสลับขั้วไมค์นะครับ ปิด volume ก่อน ให้ลองฟังเสียงตัว หนึ่งร้อย วัตต์ดู ตรงนี้นี้ก็ ดี ไอ out นะครับสำหรับส่งออกไปเป็น extension นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ให้ดู อ่าตอนนี้เราก็ทำการเปิดเสียงไมค์ของเราขึ้นมา one two test test volume ไมค์หน่อย หนึ่งสองสามสี่อ่ะเสียงหล่อเห็นไหมครับ ตัวนี้เสียงหล่อกว่าเดิม เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขา test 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 นะครับ เราไม่ต้องไปเปิดปุ่มอะไรเลยตรงนี้ แล้วก็มีตัว reverb spring reverb ให้ one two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  โอเค ลองฟังเสียงไวโอลินนะครับ เดี๋ยวปิดไมค์ก่อน อันนี้ถ้าไวโอลินเราก็ต้องแอ่นขึ้นหน่อย ของตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่ม warm ให้นะ เดี๋ยวจะให้น้องปิ๊กเข้ามาสีให้ฟัง คลิปนี้เราก็จะมารีวิวแค่เรื่องของไวโอลิน กับวิธีแก้ปัญหาของตัว vivo ที่มันมีเรื่องของ ground ที่ไม่ได้ต่อเวลาที่เราเอานิ้วไปแตะเวลาเราเล่นมันก็จะดังตืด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 นะครับ เราก็ใช้ตัวที่เป็นอาร์เซนิกต่อพ่วงเข้าไปเป็นระบบ wireless ได้ทั้งสองก็เรียกยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว คือได้ทั้งระบบ wireless ด้วย ระบบ wireless นี้ก็สามารถไปไกลได้ถึง สามสิบ เมตรเลยนะ ระยะหวังผล แล้วก็ ตัวนี้เราก็ แนะนำเรื่องของตู้ Acoustic Amplifier ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งไมค์ร้องที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะครับ ออกเสียงนี้เลย แล้วก็ยังได้ตัว Wireless ต่อเข้าไปในนี้ อันนี้เราก็จะมี เดวิดนะครับ ซึ่งมีกำลังขับ หนึ่งร้อย วัตต์เต็ม ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นคลาส A หลายๆคนงงเรื่องคลาสไงสำหรับลูกค้าที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของ ระบบเครื่องเสียงคลาส A เนี่ยคือเขากินไฟเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นระบบอะคูสติกด้วยนะครับ ส่วนตัว สองร้อย เนี่ยก็ชื่อว่ารุ่นคลาสสิกนะครับ Unico Classic นะครับ สองร้อย วัตต์เต็มเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เนี่ย ของเราเป็น David Classic นะครับให้ดูด้านหลัง David Classic นะครับ ก็สามารถที่จะ turn แบบนี้ได้เหมือนกันนะ คือวางข้างใต้เนี่ยสามารถ turn ได้ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ turn ได้เหมือนกัน ข้างใต้ก็จะมีรู turn ได้เหมือนกัน ถ้าไม่เน้น turn จะวางกับพื้นก็หาอะไรแหงนหน้ามันขึ้นมาหน่อยสำหรับคลิปนี้เราจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์หรือกด subscribe บริเวณด้านล่างกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป บ๊ายบาย